สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะจาก INDYPLASTIC นะคะ มีเพื่อนๆนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่ายางตัวไหนนะคะลอยน้ำได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะขิงก็จะมา test ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นแผ่นยาง PU นะคะ ตัวนี้มีความหนาอยู่ที่ 10 มิลนะคะ ขนาด 15 เซนคูณ 15 เซนค่ะเพื่อนๆ ตัวที่2นะคะก็จะเป็นแผ่นยางซิลิโคนกันความร้อนนะคะ ขนาดเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวที่3นะคะจะเป็นยาง nr สีดำนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นยางซิลิโคนฟองน้ำหรือว่าซิลิโคน sponge นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยจ้านะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นยางโพลียูรีเทนนะคะ เขามีความหนาแน่นค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะจมน้ำนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นยางซิลิโคนค่ะ นะคะ1 2 3ดูเลย ว้าว ตัวนี้ความหนาแน่นมากกว่าแผ่นโพลียูรีเทนของเราค่ะ ตัวที่3นะคะจะเป็นยาง nr ค่ะเพื่อนๆมาดูกันชัดๆเลยนะคะ 1 2 3ว้าว ตัวนี้หนาแน่นสุดๆไปเลยเพื่อนๆ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นซิลิโคน sponge หรือว่าซิลิโคนฟองน้ำนะคะ1 2 3อุ้ย จมหรือไม่จม อ้าวลอยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขิงกดให้ดูนะคะ แบบนี้เลยลอยขึ้นมานะคะ ที่เขาลอยเนี่ยเนื่องมาจากเขามีนะคะรูอากาศด้านในนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นรูพุนด้านในนะคะทำให้ตัวเขาลอยน้ำได้เองค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่คือความแตกต่างนะคะของยางนะคะที่ขิงนำมาเทสให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขิงและก็น้องๆแอดมินนะคะ จะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆค่ะ